เรียบร้อยแล้วตกลงนี่ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่เฮาอยากข้ามไปยามเบ็ดก็ คือสิไปบ่ได้เพราะว่าน้ำมันหลาย ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนได้ น้ำมันนี่สิหลายสิหลายกว่าเมื่อวาน ตอนนี้เฮาย่างเฮาย่างมาประมาณห้าร้อยเมตร อยากกันหาอยากหาทางข้ามไปฝากเบื้องนะ ข้ามไปยามเบ็ด แต่มานี่ก็มีแต่น้ำทั้งหมดแท้นี่คือสิ คือสิไปบ่ได้ แต่เฮาสิย่างลงไปเรื่อยๆ ไปเลาะ หาเบิ่งทางบ่อนใดว่ามันสิพอสิข้ามได้ ก็สิข้าม บางเทื่อมีไม้ล้มไม้หยังขวางห้วยเฮาก็ ไต่ไม้น่ะไป แล้วเฮาก็มาได้ฮอดไม้ ที่ล้มขวางห้วยอยู่นี่ เฮาสิไต่ไม้นี่ไป แต่บ่ฮู้สิมีทางไปหรือบ่นะเบิ่งคือหกกะลี มันคงบ่มา ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ โอ้เสียว ตกลงนี่เจอเรียบร้อยแล้วตกลงนี่ เปียก แต่จั่งใดเราก็หาทางข้ามไปข้ามไปให้ได้ โอ้ข้างนี้เป็นป่า เป็นป่าหก ป่าทึบเลย อ่ะแต่เราก็สิหาลอดไปผ่านไปแถวนี้แหละ อ่าแล้วบัดนี้เราก็ได้มาฮอดเบ็ด บ่อนที่เราใส่เบ็ดวานเรามาฮอดเบ็ด สิถือหรือบ่นะ ว้ายสะม้อยอยู่ คือสิบ่ถือ บ่ถือ อยู่นี่ เบ็ดบ่เห็นจักไปใส่เบ็ด ใส่อยู่นี่อันหนึ่ง เห็นแล้วจมจมอยู่นี่เบ็ดจม หึ หึ โอ้ เกี่ยวไหม คือปรากฏ ดูนางตีงสิ จากปลาจากดอก โอ้โหโห โห ดึงแห้งแท้ หึหึ หึ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ตัวใหญ่ได้ปลาดุกนี่ตัวดำดำ เบิ่งตัวนี้ถือบ่ คือบ่ติงบ่นิ่ง หึ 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 อีหยัง อีหยังถือมีมีถือแล้วถือแล้ว จากปลาหยัง หึ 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 ดุกใหญ่เลยโอ้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เบ็ดข่อยไล่ไปฝากนะสองอัน ผูกไว้อย่างดีได้เบ็ดนี่แต่ว่าจักมันไล่ไปได้นะได้ แต่ต้นนะฮะเบิ่งถืออยู่นะดึงอยู่ ตัวอยู่ในผู้ แต่ตัวนี้ คือสมอยอยู่คือบัวตีงบัวนิง ผูกไว้อย่างดีแหละแต่จักมันไหลไปได้ในใดแต่ว่ามีปลาแหละแต่แต่สิปลาน้อยหรือปลาใหญ่ดึงไปนี่ถ้าปลาน้อยคือสิดึงไปบ่ได้ดอกเพราะว่าผูกไว้เกี่ยวไว้กับไม้อย่างดีเลย
Muốn rồi đấy. Hay. Thế rồi tắt.
ตัดตัดแล้วแยกไปคันใส่จักห้าสิบนี่เสือได้ได้ปลาอะไรเฮ็ดหรือว่าแยกเบ็ดหมดนั่นแล้วก็ไปมัดใส่กกไม้คือข้อยเฮ็ดอยู่นี่นะปลาทั้งหมดเท่าใดมานี่หาปลาดุกสามโตปลากดปลากดสี่โตเบ็ดสิบเท่าไรสิบแปดลางเบ็ดได้ปลาเจ็ดโตคันเอาการเมื่อคืนนี่นะได้ปลาเพราะว่ามันมันรุดไปเมื่อเช้านี่มันรุดลายมันเกี่ยวกับอันใหม่แล้วก็มันดึงขามไปฝากนะฮะเขาก็ไปเอาบ่ได้เขาก็ปลาเลยแต่ว่าเบิ่งยังเห็นปลาดึงอยู่นะยังเบ็ดยังตีงยอกๆอยู่อันนี้คือนกเขาที่เฮาการเมื่อคืนนี้ได้นกเขาสองโตแล้วก็ได้กระถางอีกสองโตอันนี้คือที่เฮาการมาได้เมื่อคืนนี้กระถางได้ได้กระถางสองโตแล้วก็ได้นกเขาสองโตคืนเฮาไปหาการเนื้อกะมันเนื้อคือสิบ่ออกแบบสัตว์ป่านี่มันบ่ออกหากินเนาะฝนตกเบิดคืนนะเมื่อคืนนี้อันนี้เขาเอิ้นกระถางแต่มันจะคือจะคือกันกับกระป้อมนั่นแหละเอาไปการเมื่อคืนเห็นเห็ดซีนเขาก็เก็บมาเขาเก็บมาหลายดอกเติบได้เห็ดซีนนี่ก็อยู่บอนเฮานี่ก็มีได้เห็ดปวกได้ฮะอยู่บอนนอนนี่โลดเห็ดปวกกับเห็ดซีนนี่เขาเก็บมากอ่ะจีเอามาจีกินลิ้นอยู่ป่าบ่มีแนวเห็ดใส่เกลือจักหน่อยเมนูเฮามื้อนี้สิก้อยกระถางประเภทปลานี่เฮาปิ้งไว้มันตายตัวใดมันตายเฮาก็ปิ้งไว้ตัวใดมันเป็นเฮาก็เอาไปขังขังไว้มากินแต่บ้านอันนี้กระถางเฮาสิก้อย อันนี้คือเห็ดปวก เอาจีกิน คือเอาทาเกลือแล้วก็เผาไฟ เอามาถิ่มใส่ขี้ถ่านไฟมากินแซ่บแล้วเห็ดปวกนะจีแบบนี้แซ่บมันก็เห็ดสินจีกินนี่ก็แซ่บคือกันแต่มันสิเหนียวๆยำแล้วก็เมื่อยข้างกระได <laughs> เมนูเฮามื้อนี้ก้อยกระถางก้อยกระถางกับลูกไม้ต้มอืมครับละ
ดอกโลกน้ำเลื่อนไผ่เห็นไหมครับเป็น